ครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บนักตกปลาทุกๆคนนะครับที่เข้ามา ดูในเว็บไซต์ของเรานะครับ หน้าเพจ weekait นะครับ วันนี้ผมกับน้องนัท
ครับผม
นะครับ เราเอาคันSPINPOWER นะครับ รุ่น SPINPOWER ของบริษัท weekait เนี่ยซึ่งทำขึ้นมาเนี่ย ตอบโจทย์ให้กับนักตกปลานะครับ ทั้ง เหยื่อปลอมนะครับ แล้วก็สปิว โอ้ใหญ่ เดี๋ยวเราจะมาลองเทสในการยกน้ำหนักนะครับจาก Max drag ที่บริษัท weekait ได้ทำคัน SPINPOWER รุ่นนี้ ขึ้นมา ให้ถึง 5 กิโลนะครับ หรืออาจจะเกินกว่านั้นได้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูขวดแรก จากขวดหนึ่งเนี่ย 1.5 ลิตรนะครับ ก็เท่ากับโลครึ่ง เดี๋ยวมาลองกันนะครับว่าจะได้สัก กี่ขวด นะครับ มา เริ่มที่ขวดแรกนะครับ ขวดแรกนะครับ ผ่านนะครับ ดู action คันนะครับ ลองยกทีละขวดนะครับ ขวดแรกนะครับ นี่ขวดแรกนะครับ ผ่านนะครับ ดูนะครับ ดู action คันนะครับ โอเค เรามาดูขวดที่2นะครับ โลครึ่งโลครึ่ง 3 กิโลแล้ว ผ่านไม่ผ่านครับ มาดูครับ Max drag จากโรงงานที่ให้มา ดูครับ ดู action 3 โลผ่านนะครับ มาดูขวดที่3นะครับ 4 โลครึ่ง จะผ่านไหม มาดูกัน คัน SPINPOWER อึ๊บ อึ๊บ ดู action นะครับ ดูกัน อึ๊บ อึ๊บ ดู action นะครับ โอเค ก็จากคันรุ่นนี้นะครับ SPINPOWER นะครับ ที่บริษัท weekait ได้ทำผลิต รุ่นนี้ เพื่อมาตอบโจทย์ให้กับนักตกปลานะครับ ว่า Max drag เนี่ย มาให้ถึง 5 กิโลนะครับ แต่ตอนเนี้ย เรามาเป็นขวดที่ 4 จะดูซิประมาณ 6 กิโลจะผ่านไม่ผ่านนะครับ ก็คือถ้าผ่านก็สามารถ ตอบโจทย์ได้ข้ามขั้นตอนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเซนส์คันรุ่นนี้กับ ปลายที่ถูกผลิตขึ้นมาเนี่ย โดยเฉพาะเนี่ย ทำเพื่อนักตกปลานะครับ เอาดีนะครับ 6 กิโลผ่านครับ ดูนะครับ action คัน ผ่าน 6 กิโลครับ 6 กิโลผ่านครับ ดูนะครับ action ทัน ผ่าน อย่า เอาเหยื่อลง